สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็มีแนวทางค่ะ 3 ตัวหางเดียวนะคะ ของงวดวันที่ 16 กันยายน 65 ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ 16 กันยายน 65 นะคะ ให้ไปที่ 727 ค่ะ เป็นเลขหามนะคะ เลขสวยค่ะ แอดตัดมาให้เป็น 27 กับ 77 นะคะ กลัวแบบทุกคนจะเอาแค่ 727 อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา 77 ไงคะ สวยนะ 77 สวยทุกตัวนั่นแหละค่ะ ตัวไหนที่มันออกเราได้เงิน ตัวไหน ตัวที่ออกยิ่งสวยค่ะ ก็งวดของวันที่ 16 กันยายน 65 นะคะ ให้ไปที่ 27 กับ 77 ค่ะ เอ้ย ให้ไปที่ 727 ค่ะทุกคน ตัด 2 หางออกมาเหลือ 27 กับ 77 นะคะ ขออภัยค่ะ มาดูสถิติย้อนหลังนะคะ แอดย้อนหลังให้แค่ 4 งวดค่ะ งวดหวยสัญจรนี่ตายเลยนะคะ แต่ก็ดีใจที่ออก 332 ค่ะ ก็งวดแรกนะคะ ที่แอดลงให้ดูเนาะ ให้ไป 505 ค่ะ หวยออก 405 นะคะ งวดที่ 2 ก็ให้ไป 794 764 นะคะ หวยออก 594 ค่ะ ที่เขียน 6 ให้ด้วยนี่คือทุกคนต้องแบบกลัวมันกลับหัวไงคะ ก็เป็น 64 อย่างนี้ไงคะ มันชอบเป็นค่ะทุกคนเลข 6 กับเลข 9 นี่ ก็เลยเขียนให้อย่างนี้นะคะ มาดูงวดที่ 3 แอดให้ไปที่ 835 นะคะ หวยออก 538 ค่ะ งวดนี้งวดหวยสัญจรนะคะ ตายค่ะ ดับสนิท มาแค่ 2 ตัวเดียว ให้ไปที่ 628 928 นะคะ ก็ออกมาที่ 332 ค่ะ ก็ไม่ถูกไปนะคะ สำหรับตัวแอดก็ถือว่าโอเคค่ะ เขาเรียกอะไรเฉียด 3 ตัวค่ะ ถ้าจับได้สูตรถ้าสูตรเข้าแม่นขนาดนั้นแอดก็รวยแล้วค่ะทุกคน อันนี้อยู่ตามพื้นฐานความเป็นจริงนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้หวยจะออกตัวไหนค่ะสูตรคำนวณได้อย่างนี้ก็เอามาแบ่งปันกันค่ะ เผื่อหวยออกมาแล้วแอดกรีดก็ เดี๋ยวหาว่าไม่ลงอีกค่ะ อันนี้ งวดนี้แหละค่ะจะลงให้หมดค่ะทุกเลขที่เล่นเลยค่ะ เอามันให้หมดนี่แหละค่ะเลขบ้านเลขรถเลข ใครชอบตัวไหนก็ ลองพิจารณาดูค่ะ แอดไม่หวงตัวเลขนะคะแต่แค่ไม่คิดว่ามันจะมา ก็งวดวันที่16ก็ให้ไปที่727นะคะเป็นเลขหามค่ะ27กับ77แอดแยกให้นะคะส่วนตัวชอบ77มากค่ะเพราะเป็นเลขเบิ้ลค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่แอดว่า27นี้น่าจะดังแล้วล่ะค่ะ เพราะสูตรมาสูตรนี้เลยค่ะแล้วก็77นี่มาตรงกับ เลขไอ้นั่นเลยทุกคนเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งตัวเดียวค่ะเลขวิ่ง ตัวเดียวเลยที่แอดให้อะค่ะแล้วก็มาตรงกับเลขดับด้วยค่ะ แต่ดับบนแอดก็ไม่สนใจหรอกค่ะแต่เอาไว้พิจารณาดูค่ะเพราะว่าดับบนผิดมาแล้ว2งวดนะคะ ก็ขอให้ผิดอีกค่ะเพราะว่า เลขดับก็แค่เอาไว้ลดต้นทุนเราสนใจตัวที่มันจะมามากกว่านะคะ เลขดับไม่เข้านะคะก็ขอให้ไม่เข้าอีกต่อไปค่ะ ก็ขอให้7ไม่เข้าอีกนะคะเลขดับ ขอให้ดับไม่ผ่าน <laughs> แช่งสูตรตัวเองเพราะว่าขอให้เข้าเด่นดีกว่าเนาะ ไม่สนดับแล้วล่ะค่ะ727นะคะ จับคู่2หางออกมาได้27กับ77ค่ะเผื่อตรงใจท่านค่ะลองเอาไป พิจารณาดูเผื่อตรงกับเลขฝันเลขบ้านเลขรถเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ เผื่อจะได้เพิ่มความมั่นใจอีกสัก 50% สูตรมาอย่างนี้ค่ะ งวดก่อนถ้า29ไม่ไปหน้าก็ มีโอกาสมาค่ะเพราะว่ามันออก292 332แอดจำได้แม่นเลยค่ะเพราะว่าหวยมีไม่กี่ตัวเองค่ะ ไม่งั้น29ก็มานะคะ ตามสูตรที่ทำมาน่าจะมาก็มาค่ะแต่ว่าไปอยู่เลขหน้าเนาะ เลขไม่ได้ตังเลขหน้า แต่ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าแอดได้332 จับเข้าประตูตัวเอง ลองพิจารณาดูค่ะทุกท่าน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเลขอะไรอันนี้เลขหามปะคะ เอ้ยหามมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ นั่นเลยค่ะ ก็หามหรือเปล่านะคะ แอดก็เรียกไม่ถูกค่ะ หรือจะมาอีก อาจจะเป็น772อย่างเงี้ย ก็ถ้าใครเล่นก็แนะนำให้เล่น6ประตู3ประตูคุ้มกว่าค่ะ คุ้มกว่าที่จะได้โต๊ดค่ะ ลดราคาลงมายังไงก็ มันคุ้มกว่าค่ะ บาทละ900กับบาทละ100กว่าบาท ส่วนตัวแอดชอบเล่น6ประตูแล้วก็3ประตูนะคะ นี่อย่างนี้นี่3ประตูนี่ แอดจัดแน่นอนค่ะ มีแน่นอนค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ ทุกท่านแอดก็มาลงให้ดูนะคะ อันนี้ตามพื้นฐานความเป็นจริงเลยค่ะ ไม่มีสูตรไหนแม่นเข้า3ตัวตรงหรอกค่ะ แค่เข้า2ตัวนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ แต่ บางท่านอาจารย์บางท่านที่ท่านเก่งๆก็มีเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ แอดก็จะพาไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วทุกคน3ตัวนี่เราต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเผื่อเลขตรงกับ อันนี้หรือเปล่านะคะ แอดจะพาไปพึ่งแม่ตะเคียนทุกคน อันนี้เอาเลขสูตรไปก่อนค่ะ เผื่อท่านชอบนะคะ ส่วนตัวชอบ77ค่ะ ให้มาเถอะ27กับ77เนี่ย แต่ไม่ชนกับสูตร1นะคะ สูตรนี้ชนกับเลขวิ่งหางเดียวที่เข้า เลขวิ่งตัวเดียวที่เข้า5งวดละค่ะ เดินดีค่ะ เดินสวยเลย ก็ขอให้มาอีกค่ะ 7ไม่มา4งวดแล้วนะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิด 0ก็ขาดหายไปนานค่ะ สวยทุกตัวค่ะตัวเลข เผื่อตรงใจเผื่อชอบนะคะ ก็ลงให้ดูเป็นแนวทางค่ะ ไม่ชอบก็ผ่าน เราจะตามทุกตัวก็ไม่ได้หรอกค่ะ เราเอาตัวที่เราชอบนะคะ เราต้อง ดูไอ้นี่ของกำลังของตัวเองด้วยค่ะ แอดก็อยากให้ FC ทุกท่านถูกเหมือนกันค่ะ 3ตัวตรงๆเป๊ะๆ คนเล่นน่ะเนาะเข้าใจค่ะ ไม่ใช่แอดก็ลงไปอย่างนั้นเด้ แอดก็เล่นเหมือนกันนี่ค่ะ พยายามหาแนวทางที่คิดว่าโอเคที่สุดแล้วค่ะ พยายามหาสูตรปรับสูตรตลอดค่ะ แค่สูตรของตัวเองนี่ก็มีเป็นประมาณ 30 กว่าสูตรแล้วล่ะค่ะทุกคน ที่ไม่ลงให้ก็เพราะกลัวแบบจะสับสนไงคะ แต่สูตรไม่ลงบางทีเข้าก็มีค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ 3 ตัวหางเดียวนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 65 นะคะ ให้ไปที่ 727 ค่ะ จับคู่ได้2เอ้ย ขออภัย <laughs> พูดผิดพูดถูกอย่าด่าเด้อแยกออกมานะคะ เขาเรียกอะไร จับ 2 ตัวเนาะ ให้ 27 กับ 77 ค่ะ เผื่อ กลัวทุกคนแบบ ไม่แยกออกมาไงคะ เผื่อชอบค่ะ เผื่อโดนใจ เผื่อตรงกับเลขฝันเลขบ้านเลขรถก็ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ แอดก็พยายามพูดมากนะคะ ให้ครบ 10 นาทีค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel แนวทางหวย ก็กดติดตามไว้ค่ะ เผื่อมีหวยดีๆ หวยเด่นๆ หวยดังๆ ช่วงนี้แอดดวงขึ้นเด้ <laughs> เข้าทางตัวเองค่ะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ แอดก็แบ่งปันฟรีค่ะ ไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แบ่งปันทางช่อง YouTube นี่แหละค่ะ ถ้าใครชอบก็มารับชมรับฟังเอาค่ะ ก็ขอบคุณที่มาติดตามค่ะ ไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็จัดจ้ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ เล่นหวยอันไหนถูกก็ขอให้ถูกค่ะ ขอให้ถูกทุกหวยที่เล่นที่ซื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ